เรียนรู้ก่อนจะผิดทาง แค่เชื่ออย่างนั้น เรียนรู้ไปด้วยกัน จะพบเส้นทาง เรียนรู้ไปกับเราครอบครัวฟิดู
ต้อนรับการประกาศอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายจาก Bank of England หรือธนาคารกลางอังกฤษ กับการอัปเดตสถานการณ์หลังปิดทำกำไรเมื่อวาน พบกันได้ใน Fidu Daily สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งกับ Fidu Daily ประจำวันพฤหัสที่ เจ็ด สิงหาคม ในส่วนของแผนและผลิตการลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกัน เริ่มต้นกันก่อนในวันนี้เลยนะ กับตัวเลขกล่องแดงในเวลา หกโมงเย็นนะครับ กับ BOE หรือ Bank of England ธนาคารกลางอังกฤษนั่นเองนะครับ ที่ทาง Forex Factory คาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายนะจาก สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตัวแปรตรงนี้มีความสำคัญมากในวันนี้นะ เนื่องจากว่าหากคาดการณ์ว่าเขาจะลดแล้วเขาไม่ลดจะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์นะครับอ่อนค่าลงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรตรงนี้สำคัญอย่างมากนะ ถ้าลดจริงๆ จะส่งผลให้สกุลเงินปอนด์อ่อนค่าครับ และดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนาะ ถ้าดัชนีดอลลาร์แข็งค่าได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันจะปรับตัวลดลงถูกต้องไหมประเด็นก็คือแล้วถ้าเขาไม่ลดล่ะ สมมุติว่าประกาศออกมาคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือดัชนีดอลลาร์ครับ เขาจะอ่อนค่าลงทันที เนื่องจากว่าสกุลเงินปอนด์เนี่ยยังคงแข็งค่ากว่าดอลลาร์อยู่ และถ้าหากคงอัตราดอกเบี้ยจริงๆ มันก็ต้องไปลุ้นกันต่อในส่วนของ Unemployment Claim ใช่ไหม แต่เนื่องจากว่าอัตราการว่างงานสูงขึ้นนะครับ แล้วสะท้อนให้เห็นผ่านตัวเลข ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ ที่ประกาศออกมาลดลง ดังนั้นมันเป็นจุดวิเคราะห์ที่คาดการณ์ได้เพิ่มเติมอีกเช่นเดียวกันนะครับ ว่าการขอรับสวัสดิการการว่างงานนั้นจะสูงขึ้นครับ และส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ยิ่งอ่อนค่าไปอีกครับ ผลิตภัณฑ์ที่มันคู่ผกผันจึงได้รับอานิสงส์ในการที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันนี้ เพราะฉะนั้นโดยตัวแปรหลักๆของปัจจัยพื้นฐานหรือ fundamental ในวันนี้นะ หนุนให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าครับ แล้วผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันมีโอกาสดีดตัวไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันและ Bitcoin แทบทั้งสิ้นเลยนะ แล้วตัวแปรที่น่าสนใจอีกเช่นเดียวกันคือ หลังการประกาศรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจเนี่ยควรปิดทำกำไรก่อนนอนนะครับสำหรับผู้สำหรับนักลงทุนชาวไทยแล้วกันอะนะเพราะว่าอะไรในช่วงเวลาตีสามครับคุณโดนัลด์ทรัมป์ speak และเป็นการประกาศนะครับหรือเป็นการแถลงข่าวนอกตาราง เราไม่รู้ว่าเขาจะพูดว่าอะไรนะครับไม่ได้มีการเกริ่นเอาไว้ล่วงหน้าด้วย ซึ่งถ้อยแถลงของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้น impact กับการลงทุนอยู่แล้วนะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าถือออเดอร์ข้ามวันนะครับ มันอาจจะเกิด panic หรือเกิดความเสียหายกับเงินลงทุนได้ด้วยนั่นเองนะอ่ะจากปัจจัยพื้นฐานครับ เดี๋ยวเราไปติดตามปัจจัยเชิงเทคนิคกันต่อเนาะหลัง ที พี เมื่อวานไปแล้วนะครับ วันนี้อย่างไรกันต่อเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน มาอัปเดตกันที่ปัจจัยเชิงเทคนิคนะครับกับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ รูปแบบของพฤติกรรมราคาวิ่งตามเส้นประครบถ้วนแล้วนะครับ จันทร์อังคารพุธนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ หลังราคาลงมาปิดทำกำไรช่วงเย็นวันพุธเนาะ ราคาเกิด technical rebound เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ การ sideway up แบบนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสปรับตัวขึ้นไป new high ทดสอบกรอบบริเวณ สามสี่ศูนย์ห้า สูงทีเดียวนะ เป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นหลัง หลังการเกิด bearish divergence สังเกตสังเกตแรงซื้อตรงนี้ เห็นไหมช่วงที่เกิด bearish divergence เนี่ยครับ ช่วงนี้นะ ชุดนี้อ่ะเดี๋ยวผม remark ให้ดูนะครับ ช่วงเกิด bearish divergence ชุดนี้มันเป็นการลงมาพักฐานเห็นไหมครับ แต่การพักฐานของเขาเนี่ยจะสิ้นสุดเมื่อมีแรงซื้อกลับ หรือมีเขาเรียกว่ามีแรงซื้อคืนนะฮะ จุดสังเกตหนึ่งคือมันจะมี hidden hidden divergence นะครับ ก็คือการที่ราคามีแรงซื้อขายที่เท่ากันเนี่ยดูจุดย่อ สอง จุดนี้นะฮะ แล้วราคาเกิดการยกตัวนี่เป็นสัญญาณเตือนว่าการการเกิด divergence นั้นมันสิ้นสุดแล้ว แล้วเราจะสังเกตพฤติกรรมก็คือราคาจะเริ่มกลับเข้ามาใน loop ของการ convergence คือแรงซื้อเพิ่มขึ้นราคาเพิ่มขึ้นแรงซื้อลดลงราคาลดลงนะครับแรงซื้อเพิ่มขึ้นราคาเพิ่มขึ้น ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้แรงซื้อเพิ่มขึ้นอยู่นะครับราคาจึงมีโอกาสปรับตัวขึ้นไป new high ได้นะในช่วงตลาด London Session และ New York Session นะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปทดสอบกรอบนะครับในกรอบ Fair Value Gap บริเวณ สามพันสี่ร้อย และ สามพันสี่ร้อยสิบ นั่นเองนะซึ่งแน่นอนจากทิศทางราคานี้ย่อเล่นซื้อมีความได้เปรียบมากกว่านะครับแต่เนื่องจากในจุดที่เรา plan กันอยู่นะตอนนี้นะมันค่อนข้างเป็นจุดนัยสำคัญที่เสียเปรียบละราคาเกิดรูปแบบของ doji แล้วปิดเนื้อเทียนสีเขียวปรับตัวขึ้นไป แรงซื้อชนะแรงขายทิศทางราคาแรงซื้อมีความได้เปรียบปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แน่นอนนะครับประเด็นแบบนี้ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนนะแต่เป็นการแบ่งปันเสมือนหนึ่งเล่าให้คนในครอบครัวฟังเป็นวิทยาทานนะเพราะฉะนั้นจุดสังเกตในวันนี้คือราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับขานรับกับการอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์นะเพราะฉะนั้น ย่อเล่นซื้อมีความได้เปรียบแหละแต่เราอาจจะต้องมาพิจารณาจุดการเข้าซื้อเก็งกำไรนิดนึงนะว่าบริเวณใดที่คุณจะควบคุมความเสี่ยงได้ง่ายกว่านะครับจุดควบคุมความเสี่ยงในวันนี้คือ สามสามเจ็ดศูนย์ ถ้าราคาต่ำกว่า สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับฝั่งซื้อจะสูญเสียความได้เปรียบไปนะไม่ว่าคุณจะเทรดออเดอร์ในบริเวณใด เอส แอล จะอยู่ที่ สามสามเจ็ดศูนย์ โดยนัยสำคัญนั่นจึงหมายความว่าถ้าคุณสามารถเข้าซื้อในจุดที่ใกล้ลงมาได้นะครับซื้อแถวแถวสามสามแปดหนึ่งแล้ว stop loss สามสามเจ็ดศูนย์ ก็จะดีกว่าเนาะแต่ตรงนี้ สามสามแปดเจ็ด ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักนะครับก็พิจารณาขอบเขตความเสี่ยงกันดูนะครับว่าได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรเนาะ ในข้อพื้นฐานเลยก็คือถ้าราคาอยู่ในกรอบหรือระยะที่ควบคุมความเสี่ยงได้ยากครับ แม้จะมีโอกาสในการเก็งกำไรก็ควร wait and see เพื่อรอดูทิศทางที่ชัดเจนมากกว่าก่อนนะครับ เพื่อปกป้องความเสี่ยงในการซื้อขายนั่นเองนะ โอเค ย่อเล่นซื้อได้เปรียบมากกว่านะครับสำหรับการเก็งกำไรในวันนี้เนาะราคาอยู่เหนือ pivot point ครับ ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเองสำหรับ XAU USD ในวันนี้นะครับ ไปกันต่อที่ BTC USD ครับ สำหรับ BTC USD ในวันนี้ ราคายังคงปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ก็เป็นนัยสำคัญที่ดีทีเดียว ราคาย่อลงมาตั้ง swing low นะครับ รับคนตกรถเมื่อวานที่บริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ใครที่จะเก็งกำไรวันนี้ยังสามารถย่อเล่นซื้อได้นะครับ ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อ Control ควบคุมความเสี่ยงที่บริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วกันอะไม่หลุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปทดสอบนะครับ นัยยะสำคัญที่บริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ได้ด้วยนั่นเองนะ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวสำหรับ BTC USD ทองคำย่อเล่นซื้อ Bitcoin ย่อเล่นซื้อนะครับวันนี้ ยู เอส โอ USD ครับสำหรับราคาน้ำมัน ย่อลงมา น่าสนใจทีเดียวกับรูปแบบพฤติกรรมราคาที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ จากกรอบพฤติกรรมราคาในวันนี้ ราคามีโอกาสเกิด Technical Rebound กลับขึ้นไปทดสอบ Fair Value Gap ที่ทิ้งเอาไว้นะครับ ที่บริเวณ หกสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเองก็มีระยะที่น่าสนใจทีเดียว ในขณะที่นะครับจุดควบคุมความเสี่ยงก็คือ หกสิบสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ มีระยะความเสี่ยง หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับ ในขณะที่ระยะหวังผลนะฮะระยะหวังผลนะในการทำกำไรจะอยู่ที่ หนึ่งต่อสามเนาะประมาณ สามพันหกร้อย จุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็อัตราส่วน หนึ่งต่อสาม Money Management ดีๆนะครับ ไปดูทิศทางของดัชนีดอลลาร์หรือ DXY วันนี้บ้างครับ ลักษณะแล้วเหมือนจะขานรับกับการอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์ในช่วงเย็นจากปัจจัยพื้นฐานนะครับ ด้วยรูปแบบของ Head and Shoulder เนาะราคาเกิดการ break out ยืนยันรูปแบบของ Head and Shoulder แล้วนะครับ โดยค่าสถิติของ Head and Shoulder เราวัดจากหัวถึงคอ แล้ววัดโดยค่าสถิติจากบริเวณคอ break out นะครับดัชนีดอลลาร์เองมีโอกาสลงมาทดสอบกรอบบริเวณ เก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับในค่าดัชนีเนาะในโซนบริเวณ เก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์อาจจะเกิด technical rebound ได้ แต่จากการอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์ในวันนี้ครับ จึงส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันนะครับ โดยเฉพาะทองคำน้ำมันและ Bitcoin ได้รับอานิสงส์ในการดีดตัวหรือปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แน่นอนนะว่าไม่ใช่การชี้นำการลงทุนอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าชื่นชอบนะครับ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและทางสถาบันได้จัดทำข้อมูลดีๆแบบนี้ มาแบ่งปันเป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคนอีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์กันในช่วงการประกาศดอกเบี้ยช่วงหกโมงเย็นเนาะสำหรับครอบครัว Fiducenterz ครับ เรามาเจอกันใน Fiducia Live ในห้อง Family ของพวกเรานะครับ ในเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้า เพื่อเตรียมรับกับข่าวในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งกับ Unemployment Claim การขอรับสวัสดิการการว่างงานนั่นเอง แล้วพบกันครับสำหรับวันนี้ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับ Fidu Daily ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้นะครับ และสำหรับ member ทั่วๆไปนะครับ สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับใน YouTube Channel และ Facebook Channel นั่นเอง